สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำหนึ่งจะมาทำสลัดแบบกินเองง่ายๆค่ะ วัตถุดิบก็มีอันนี้ก็คือเมล็ดพืช ในนี้ซื้อมาจากบิ๊กซีค่ะ อันนี้น้ำหนึ่งซื้อมาจะเป็นถั่วลันเตา ข้าวโพดกับแครอทค่ะ ก่อนแรกเราก็ต้องมา
นึ่ง
มานึ่งก่อน
นึ่งก่อนนะคะ
มันแข็งอยู่
อ่า ต่อไปเราไปเตรียมหั่นผักค่ะ
เตรียมผักที่เราชอบได้เลยนะคะ แต่น้ำหนึ่งเอาผักอันนี้เพราะว่ามีเหลืออยู่ในตู้เย็นค่ะ หั่นขูดมะละกอ ผักนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เทใส่จานได้เลยค่ะ
น่ากินไหม
น่ากินมาก
ไปค่ะ เตรียมน้ำสลัดค่ะ
น้ำสลัดหายไปไหนแล้ว สลัดครีมค่ะ หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ เราจะใส่ที่สลัด
บางคนชอบกินใส่น้ำสลัดเยอะก็ใส่เยอะๆได้เลย นะแม่คุณ
น่ากินมาก
มีประโยชน์ด้วยนะกินผักเห็นไหม มีถั่วลันเตา มีข้าวโพด มีแครอท มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ อ่ะแม่ใส่ใส่ครีมสลัดให้แม่อีกค่ะ รสนี้จะอร่อย มันจะมีหลายรส แม่อยากกินไอ้นี่อะไรนะ สลัดงา น้ำสลัด เขาตำงาใส่ด้วย หอมมาก
จะหมดแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ผักสลัดของน้ำหนึ่งน่ากินมากเลยค่ะ เพื่อนๆต้องทำดูนะคะ ลองหัดชิมทีละนิดมีประโยชน์นะคะเดี๋ยวก็ชินเอง กินทีละนิดทีละหน่อยก็ชินค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เสียวยายยัง ยาย ยายชวนไม่ปาก